สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิป ของพี่หมอในวันนี้นะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอได้มาทำดวงแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังก็เป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้เนาะ พี่หมอได้มาทำในหัวข้อนะคะ คู่แข่งของคุณตอนนี้เขาคิดยังไงนะคะ คู่แข่งของคุณตอนนี้เขาได้คิดยังไงกับคุณนะคะให้คุณนึกถึงหน้าคนนั้นนะ ให้คุณนึกถึงหน้าคู่แข่งของคุณนะคะ ในเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ นั่นคือคู่แข่งของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เป็นเรื่องการงาน เป็นเรื่องการเงิน เป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคนคนนั้นเป็นคู่แข่งของคุณ ให้คุณนึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเขาก็กำลังคิดถึงคุณเรื่องอะไร เขากำลังจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยเปิดนะ ขอให้เปิดดวงชะตา เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดครูบาอาจารย์ พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกช่วยเปิดเนาะ จากศัตรูหมู่มาร ศัตรูคู่แข่งของ ลูกดวงแต่ละคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปในวันนี้ว่าศัตรูคู่แข่งของลูกดวงแต่ละคนเขาคิดยังไงกับลูกดวงที่เข้ามาดูดวงในวันนี้นะคะ ศัตรูพวกนั้นของลูกดวงแต่ละคนเขาคิดยังไง โอ้โห The Hermit นะคะ The Hermit ขึ้นมาเนาะ เขานะ เขาคิดนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่นิ่งเงียบนะ ศัตรูของคุณคิดว่าคุณเป็นคนนิ่ง เป็นคนเงียบ แต่คุณน่ากลัวนะ ตอนนี้ที่เขาคิดนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนเงียบ เป็นโลกส่วน เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะ พี่หมอต้องบอกเลย ศัตรูคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แต่เขาไม่ได้คิดว่า เขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็น เอ่อ เขากลัวคุณอะ ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าเขากลัวคุณนะ เพราะว่า The Hermit ขึ้นมาเป็นคนที่คุณอะดูเป็นคนเงียบในสายตาเขา คุณมักจะไม่ค่อยตอบโต้ หรือคุณมีการจัดการ อ่า ด้วยตัวของคุณเองอะแบบเงียบๆนะคะ เขาเลยเดาทางคุณไม่ออก เขาเลยกลัวคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณกำลังจะคิดจะทำอะไรกันแน่ คุณเก็บตัวเงียบ คุณเงียบ คุณมี แต่ว่าคุณมีองค์ความรู้อ่ะ คุณเป็นคนที่เงียบจริง แต่คุณมี มีความรู้เยอะนะคะ เขาเดาทางคุณไม่ออกนะ เขาบอกว่าเขากลัวในตัวคุณนะคะ ตอนนี้นะ เขากลัวในตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่เงียบแล้วน่ากลัวนะคะ ความเงียบของคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่ฉลาดนะ คุณเก่งเกินคาดซะด้วย เขาเดาทางคุณไม่ออกด้วยซ้ำว่าคุณกำลังคิดอะไร แต่ที่รู้ๆใจเขาหวั่นและใจเขากลัวนะ ตอนนี้นะ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะนะคะ และคุณก็ อ่า อยู่แบบ อยู่แบบว่าเก็บตัวหรือเป็นคนที่ไม่ยุ่งกับศัตรูหรือว่าคู่แข่งของคุณแต่คุณมีการจัดการในระบบของคุณแต่คุณเป็นคนที่มีความคิดแบบซับซ้อนนะคะ อืมเป็นคนที่คิดอะไรได้แบบลึกกว่าคนอื่นน่ะตัวคุณน่ะ นะคะโดยที่คนอื่นเขาคาดไม่คิดไม่ถึงอ่ะเดาทางไม่ออกอ่ะเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งของคุณนะคะคุณเป็นอะไรที่น่ากลัวนะนะคะแต่น่ากลัวตรงนี้ไม่ใช่น่ากลัวแบบ สิ่งเลวร้ายนะมันน่ากลัวแบบคนฉลาดที่จัดการศัตรูได้นะคะเจ็ดถ้วยขึ้นมาหมายถึงคุณมีโปรเจกต์มีจินตนาการเห็นไหมว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณสามารถที่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะตรงนั้นถ้าคุณทำคู่แข่งคุณก็สู้คุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะคู่แข่งคุณสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณน่ะเป็นเป็นเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ใครมาเลือกคุณแต่คุณสามารถเลือกในสิ่งที่คุณต้องการได้แต่ที่อยู่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกคุณจะทำหรือไม่ทำก็แค่นั้น คุณไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะคะแต่คุณสามารถ เลือกด้วยตัวของคุณเองได้นะคะนะคุณสามารถเลือกได้แต่คุณไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะนะคะตรงนี้เนาะนี่หมอต้องบอกเลยเจ็ดถ้วยคุณมีโปรเจกต์คุณมีจินตนาการเป็นเลิศนะคะคุณมีองค์กรความรู้นะอ่าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้แต่คุณยังไม่ทำนะคะยังไม่ทำกับพวกเขาถ้าคุณทำขึ้นมาพวกเขาก็คือเขาแข่งคุณไม่ได้อยู่แล้วตรงเนี้ยแต่คุณยังไม่ลงมือแค่นั้นเองเขากลัวคุณนะเขาหวั่นแล้วนะเขาหวาดกลัวคุณแล้วนะเขาหวั่นหวั่นใจแล้วนะคู่แข่งคุณตอนนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม The Sun เนี่ย พี่หมอบอกแล้วไงยังไงยังไงคนได้ The Sun ขึ้นมาจำไว้เลยนะลูกดวงทุกคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอนะ The Sun ถ้าไปแข่งประกวดกับใครให้ตีเป็นอันดับหนึ่งนะนะคะไม่ว่าคุณจะไปแข่งเวทีไปแข่งความสวยประกวดความงามไปแข่งไปแข่งเสื้อผ้าหน้าผมไปสอบหรือไปอะไรก็แล้วแต่ The Sun หมายถึงเลขหนึ่ง การเข้ารอบการชนะเลิศหมายเลขหนึ่งคุณได้ที่หนึ่งนะคะถ้ามีการแข่งขันคุณได้ที่หนึ่งคู่แข่งคุณก็รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีวันชนะคุณหรอกนะคะแต่เขาก็แถอย่างนั้นแหละแถไปเรื่อยนะคะแถไปเพราะไม่ไม่ยอมรับความเป็นจริงแต่คุณน่ะถ้าคุณจะทำขึ้นมาจริงๆคุณก็เอาชนะเขาได้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะมันเป็น The Sun The Sun เนี่ยอันดับที่หนึ่งจำไว้เลยนะ ถ้า The Star ขึ้นมาหมายถึงอันดับสอง ถ้าอ่า The High Priestess นะกับ The Fool ขึ้นมาหมายถึงอันดับสามจำไว้เลยนะคะลูกดวงนะจะได้มีความรู้ในการดูไพ่ด้วยนะนะคะนี่คือ The Sun ถ้ามีการประกวดหรือแข่งขันที่ไหนถ้า The Sun ขึ้นมาหมายถึงอันดับหนึ่งนะคะคุณได้อันดับหนึ่งแต่คุณคุณยังไม่ลงมือที่จะอะไรมากมายนะคะแต่ถ้าคุณทำจริงจังคุณได้ที่หนึ่งเขาหวั่นอยู่แล้วแต่เขาไม่ยอมรับนะคะเขากลัวในตัวคุณด้วย นะพี่หมอต้องบอกเลย เนี่ยเขาคิดอะไรเห็นไหม ผู้ชายอ้วนนั่งกอดอก คุณได้แต่นั่งมองพวกเขาแล้วคุณก็เก็บมาคิดในใจว่ายังไงคุณก็ชนะได้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะในสายการงานการแข่งขันบางคนนะเปิดร้านค้าเนี่ยขายของเหมือนกันหมดทุกร้าน แต่คุณติดอันดับนะ คู่แข่งของคุณไปไม่รอด แต่คุณไปรอดอยู่ที่คุณจะคุณจะอ่า จะทำพวกเขาไหมหรืออะไรไหมตรงเนี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีใจบุญน่ะ คุณไม่ค่อยเอาเปรียบใครอยู่แล้ว ถ้าใครไม่มาทำคุณก่อนนะ ถ้าใครไม่มาทำคุณก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความใจบุญอยู่แล้ว Hermit ขึ้นมาคือตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ใจบุญเออมีเมตตา แต่ก็ไม่ได้ให้ใครมาแบบอ่าเอาเปรียบคุณได้นะ ตรงนี้พี่หมอต้องบอกเลย คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่ใจบุญเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะเนาะแต่คุณไม่เอาเปรียบใครแน่นอนนะคะอะขออีกนะคะ เขาคิดยังไง เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง เห็นไหม แต่เขาแถไปเรื่อยไง เขาไม่ยอมรับในในในความเป็นว่าเขายังเขายังจะแข่งกับคุณอยู่นั่นน่ะ เขาไม่ยอมรับเห็นไหม เขายังไม่ยอมรับความจริงอ่ะ เห็นไหม ยังไงอ่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่ามันเป็น King อ่ะ King of Wands ขึ้นมาก็หมายถึงราชาไม้ เก่งที่สุดแล้วนะ ในเรื่องการงานนะ จะบอกให้ คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วนะ นะคะ เขากลัวคุณนะในความเก่งของคุณ แต่เขายังไม่ยอมรับแค่นั้นเอง เขาแถ พี่หมอต้องบอกเลยว่าเขาแถไปเรื่อย ยังไงเขาก็ไม่มีทางสู้คุณได้ แต่คุณยังไม่ยอมที่จะ คุณยังเงียบไง คุณยังคุณคุณยังเงียบอยู่ไง คุณยังไม่ ถ้าคุณลงมือทำแล้วน่ะ ยังไงคุณก็ก้าวกระโดดอยู่แล้ว ยังไงคุณก็ชนะอยู่แล้ว ต้องบอกไปเลยคู่แข่งคุณสู้คุณไม่ได้นะคะ เห็นไหม จ้องที่จะเอาเปรียบคุณเห็นไหม Devil คุณมารักโลภโกรธหลงกิเลสเห็นไหมคะ เขาคนนั้นคู่แข่งคนนั้น Devil จ้องจะใส่ร้ายป้ายสีคุณหรืออยู่ด้านหลังคอยหักหลังคอยนินทาว่าร้ายคอยเอาเปรียบคุณเมื่อมีโอกาส คุณพยายามที่แต่ไม่มีใครเอาเปรียบคุณได้หรอกเพราะคุณคนฉลาดคุณระวังตัวรอบด้านอยู่แล้ว คนคนนี้คอยเสียบคอยระวังเออไม่ใช่คอยเสียบคอยที่จะแทรกซ้อนเข้ามา แทรกซ้อนเข้ามานะคะซอนชอนชัยเข้ามานะคะ เวลาที่มีช่องโหว่อ่ะเขามักจะอ่าเล็ดลอดเข้ามาเอาเปรียบคุณได้ แต่คุณปิดกั้นช่องโหว่หมดแล้วนะ คุณเป็นคนฉลาดคุณฉลาดลึกนะคะเนาะ Devil ขึ้นมาเห็นไหมกิเลสเนี่ยเห็นไหมคนคนนี้เป็นสายเทาอ่ะ เป็นคนที่เล่นสกปรกด้วยนะนะคะ อาจจะคิดสกปรกด้วย แต่เขาหาเวลาเขาหาช่องทางไง แต่เขาแต่คุณปิดช่องทางจนหมดแล้วอ่ะเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าคนนั้นนะนะคะ ตอนนี้เขาคิดเขายังไม่ยอมรับความจริงเลยเห็นไหม ยังไงคุณก็มีคนที่นับหน้าถือตาเยอะ คุณเป็นคนที่มีคนรักเยอะ คุณเป็นคนของประชาชน คนของประชาชนตรงนี้หมายถึงอะไรรู้ไหม หมายถึงคุณเป็นคนเป็นที่รักของหลายๆคน เพราะคุณเน่ะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เนาะ และมักมีคนเข้ามาเอาเปรียบคุณคุณก็รู้นะคะ คุณก็รู้นะ นะคะ คุณเป็นคนใจบุญน่ะ เนี่ยเห็นไหม The Hangman ขึ้นมาเห็นไหมคะ คุณเจอมาทุกรูปแบบแล้วทำไมคุณจะไม่รู้ลูกไม้ตื้นๆคุณรู้หมด คุณรู้หมดแต่คุณไม่อยากรังแกคุณไม่อยากทำนะคะแต่อย่ามาเหยาะกับคุณถ้าเหยาะกับคุณแบบซึ่งหน้ามันแบบแบบว่าถ้ามาทำอะไรให้คุณแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยแบบ มาด่ามาว่าหรือมา ใส่ร้ายป้ายสีแบบ จับได้แบบเป็นตัวเป็นตนเลยคุณก็คุณก็ร้ายนะคุณดุนะแต่แฮงแมนขึ้นมาดุนะใจร้อนได้เหมือนกันนะถ้ามีใครมากระกระกระตุ้นความโมโหของคุณนะนะคะแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าเขาไม่กล้าเพราะเขากลัวพลังงานของคุณจำไว้เลยเขากลัวพลังงานของคุณตอนนี้เขากำลังมีความทุกข์ บอกแล้วไงว่าความทุกข์ของเขาเขาไม่ยอมรับในตัวตนของเขาเขาได้สอดแนมคุณเขาได้ จ้องจังหวะที่คุณเผลอเนี่ยเขาจ้องที่จะทำร้ายคุณเขาจ้องที่จะเอาเปรียบคุณในทุกสายด้านสายงานสายความรักสายอะไรก็แล้วแต่แหละแต่เขาหาโอกาสอยู่แต่มันโอกาสนั้นมันไม่มีสำหรับเขาหรอกเขาก็รู้นะคะคุณก็รู้คุณไม่ปล่อยให้คนพวกนี้ชอนชัยเข้ามาในช่องโหว่ของคุณได้นะคะเนาะตอนนี้เขาทรมานมากนะคะเขาคิดถึงแต่เรื่องคุณที่ เป็นเรื่องสาย dark สายเอาเปรียบสายเทาอะไรพวกนี้พวกนี้นะคะมันเป็นนักเอาเปรียบนะนะคะอะขอดูอีกเห็นไหมนะคะ คุณอยู่ในที่ของคุณนะคะคุณอยู่ในที่สงบเงียบของคุณคุณเป็นคนเก่งนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมาคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะถึงว่าคุณไม่หาเงินเก่งคุณก็มีหัววิสเนตอะคุณฉลาดในเรื่องการเงินนะคะเนาะเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถจะทำอะไรคุณได้หรอกคู่แข่งเนี่ยแต่เพียงแต่คุณเงียบเขากลัวพลังงานของคุณเห็นไหมคุณเป็นคนใจใหญ่ด้วยนะเป็นคนใจถึงนะกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มเทนะคะเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงและก็เป็นคนที่ช่วยใครแล้วช่วยจริงเกลียดใครแล้วเกลียดจริงนะคะคุณเป็นคนที่เท่ดู smart นะนะคะเป็นผู้หญิงก็ดูเท่เป็นผู้ชายก็ดูหล่อดูเท่นะคะในสายตาคนที่พบเจอคุณนะคะอะขออีกหนึ่งใบเห็นไหมคุณน่ะ มีกัลยาณมิตร คุณมักจะช่วยเพื่อนตลอดเวลาที่เพื่อนมีความทุกข์แล้วเพื่อนของคุณก็มักจะมาช่วยคุณตลอดเวลาที่คุณมีความความทุกข์คุณเป็นคนที่มีมีกัลยาณมิตรที่ดีไปทางไหนคุณก็มักจะได้รับรับการตอบรับนะคะอ่าแล้วก็กัลยาณมิตรคุณเยอะนะนะคะเพราะคุณสร้างสานสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนที่ไม่ที่ไม่เอาเปรียบคุณอ่ะคุณรู้นะคะ คนคนนี้เขาเขาเหนื่อยนะเขาเริ่มเหนื่อยแล้วนะเขาเริ่มที่จะท้อแล้วนะแต่เขาไม่ยอมรับนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบตบท้ายเลย อ่ะ เห็นไหม ห้าดาบขึ้นมาจะให้พูดยังไงแถไปเรื่อยเห็นไหมห้าดาบนะพี่หมอต้องบอกเลยตาอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ คู่คู่แข่งของคุณเนี่ยไม่ว่าจะแข่งคุณในด้านใดให้คุณนึกถึงหน้าคนคนนั้นเขาเป็นห้าดาบไม่ยอมอะไรง่ายๆเล่นพรรคเล่นพวกนะคะ จะทำให้คุณพ่ายแพ้ปราชัยแต่ว่าเขาทำไม่ได้คนคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่อุปถัมภ์นะเขาเป็นคนสายแข็งสาย dark เป็นคนที่ดื้อรั้นแถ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 ไปเรื่อยแบบว่าอ่าไปไม่ได้ก็ยังจะแถไม่รู้ก็ยังจะแถอะไรประมาณนี้นะคะไม่ยอมรับในในในความเป็นตัวเขาเขาไม่ยอมรับนะคะห้าดาบขึ้นมาเป็นอะไรที่หัวหน้างานไม่ปลื้มหรือเป็นอะไรที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนไม่ชอบอะไรประมาณนี้เข้ากับใครไม่ค่อยได้ห้าดาบเข้ากับใครไม่ได้ทิฐิอีโก้แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะมักจะผิดพลาดบ่อยๆและชอบเล่นพรรคเล่นพวกด้วยนะคนเหล่านี้นะคะเนาะเป็นคนที่ ทำทุกอย่างเพื่อให้เราแพ้แต่ตอนนี้เขาเขาหาโอกาสแต่เขาทำไม่ได้หรอกนะคะเขาเริ่มกลัวคุณละนะเขาเหนื่อยละนะคะห้าดาบเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ไหนก็ออกงานตลอดอยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยเข้ากับใครนะคะคนคนนี้นะเล่นพรรคเล่นพวกเป็นคนที่อยู่ในสาย dark สายเทานะคะเป็นคนที่จ้องเอาเปรียบคนอะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายเนี่ยพี่นุ้ยว่าจะขอแค่หนึ่งใบสุดท้ายแค่ห้าดาบตอนนี้ King เหรียญขึ้นมาต้องบอกว่าคุณกำลังจะชนะนะคุณกำลังจะดวงเฮงดวงปังนะเนี่ยคุณเป็นเศรษฐีใจบุญอะคุณเป็นเศรษฐีใจบุญต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นดวงพระเวสสันดรเออดวงพระเวสสันดรนะคะเพราะว่ามี The Hermit กับ The Sun ขึ้นมา แล้วก็มี King of Pentacles ขึ้นมานะคะมีทั้ง Queen of Pentacles ขึ้นมามีทั้งราชาเหรียญและราชินีเหรียญแล้วจะบอกว่าคุณไม่ใช่ดวงพระเวสสันดรได้ยังไงคุณรวยความรู้บางคนอาจจะรวยทรัพย์สินนะคะแต่คุณไม่ห่วงทรัพย์สินคุณไม่ห่วงความรู้คุณไม่ห่วงทุกสิ่งทุกอย่างคุณพร้อมที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือหมู่มวลมนุษย์ด้วยกันเพราะคุณเป็นคนใจบุญนะคะคนที่ไม่ดีมันจะพ่ายแพ้ปราชัยไปด้วยตัวของมันเองนะคะคุณก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าขึ้นเพราะคุณยึดมั่นถือมั่นแต่ความดีคุณเป็นคนใจบุญคุณเนี่ยชอบทำบุญและก็เป็นแบบโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคนที่ตักตวงความรู้ตลอดเวลาเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระหรือเป็นสายมูเตลูก็ได้คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะคุ้มครองดวงชะตาของคุณนะนะคะคุณเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลเป็นคนที่ มีความมีองค์กรความรู้เยอะถึงว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีอายุน้อยแต่องค์ความรู้ของคุณเหมือนเหมือนความรู้ที่มันเก่าแก่มากๆนะคะเป็นคนที่มีความรู้เยอะมากๆนะคะอ่ะยังไงแล้วพี่หมอก็อ่านคลิปจบลงไปแล้วนะนะคะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นพลังงานแรนดอมนะคะใครตรงยังไงหรือไม่ตรงยังไงก็ พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะนะวันนี้ยังไงแล้วพี่หมอต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ